ได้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 
ไม่งูเลย
วันนี้
เขาเมื่อไหร่วะเอา ไป มาพี่น้อง ยามรอบเออเดี๋ยวพี่กงรอดูผลงานผมก่อนนะ
ครับ
จะเข้าไหม เข้าบ่ละพี่น้อง <laughs> เงียบแท้ เออ ปลาตัวหนึ่ง หลังนี้อู้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง นี่ปลาสร้าง ไหนละป่าคือบ่มี
อะไรวะนะ
เฮ้ยป่า โอ้ปลาขาวตัวหนึ่งพี่น้อง บ่ขึ้นปะ
ตึกตักฟังมางูดีวะใช่ไหมพี่กง งูไหม
อู้เข้าไปนี่โอ้หลังนี้โอ้ ได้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 
ไม่งูเลยใช่งูไหมไม่ใช่เหรอ
เอียงครับ
ขยะใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ เหี้ยเหมือนงูที่หาย
ตัว
ใช่ไหม
ก็ตอนนี้เป็นขยะ
เออเหมือนไหม เหมือนขยะหรืองู
อะไรอ่ะ
ขยะขยะ
เหรอ ผมนึกว่างู
อ้าว เอาสร้าง
อ้าวขยะ
แต่ตัวนี้
เขาเมื่อไหร่วะเอา ไป ไหนอยุ่ใส่เห็นเอียง
ตัวงูขยะ
อ๋อ
โอ้ยได้การอยู่ตัวนี้ เต็มมรกะเลยตัวนี้
ไอพี่กงเลย
เอาพี่กง จัดการเลย เอาเลยพี่
โป๊บ
อืมตัวนี้
เอา พี่น้อง บ่คือบ่หมาน ปลาบ่เขา ว่ามันสิเขาหลาย เฮ้อเอา ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ไอ้ลูกนี้เอามาประเดิมเลย
ครับโอ้ทำไม โอ้ปลาตะเพียนโอ้เขาปรากฏพร้อมบ่
เอามาประเดิม
ปลากดแล้วนี่
เออ
กดหน่อยตัวนึง
กดหน่อยตัวหนึ่งปลาขาวพี่น้อง เอาละเทปลาพี่กงเอาถ่ายนะ เอามาไก่ขึ้นมา
เออนี่พ่อได้สัตว์อยู่นี่
โอเค หมันๆพี่น้องประมาณจักเอ่อ ตัวไข่เนาะ ประมาณจักโลนี่แหละครับผมแต่ว่าก็มันๆอยู่ ปลาขาวถือว่าเขาบ่หลายปานใดเพราะว่าน้ำมันลงมันลงก่อน หรือว่ารอบมันขาดกับบ่จัก ประมาณสำหรับปลาค่อยใหญ่พี่น้อง แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวปลาแบ่งให้พี่ครับ อ่ะพี่ โอเคเลยนะ ใส่ถุงนี้นะปล่อยเลย
อืม โอ้ เออ
ครับ
วันนั้นปรากฏ เบลเอาไปใส่ไว้รถพี่ใช่ไหม
ใช่พี่
ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ มันจะเข้าตัวเดียวเหรอครับ อันนี้ปลาตะเพียน อยากได้หลายพี่น้องมันมาบ่หลาย เนาะ ตะเพียนขาวเราโอเคครับ โอ้มันหมาเดี๋ยวไปดูรอบปลาที่บ่ออีกใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเราย้ายไป
เต็มถุงแล้วผมว่า โอเคครับผม
ยังไม่เจ็ดโมงนะ
ครับ
ยังไม่เป็นไรวันนี้มันมีฝึกอะไรช่วงนี้สบายสบาย